องค์หญิงจิ้งจอกส่งข้อความมาแล้ว อะไรเนี่ยโอ้ไม่เอาแล้วไม่ดูเขาแล้ว อ่ะ มาเลยคล้ายๆ iPhone แต่ไม่ใช่ iPhone เอาใครมารับได้มารับได้ที่ผม
ไอคอกคอกกันแล้วกัน
ครับนี่นะเดี๋ยวบนเวที
เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้นะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ150 บาทนะเมื่อกี้มีโทรศัพท์เข้ามาคุณต่
นะครับ
อสหายคลาสสิกประจวบจะมาด้วย
นะฮะ
กำลังเดินทางมานะ ก็สำหรับคณะกรรมการรู้สึกจะกำลังดูรถอยู่นะเดี๋ยวรับถ้วยนี่รู้สึกจากข้างล่าง โทรศัพท์มาแล้วโทรศัพท์มาแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล
เปิดแฟลชตรงไหนยังหาแฟลชไม่เจอเลยเนี่ย
นั่นไง มันสว่างไหมอะ
เหมือนไอ้นั่นอยู่
ไปหาอะไรกินไป เย็นว่ะ
เย่เย่เย่ หิวอ่ะ
หาน้ำอะไรกินหน่อย
นะครับทีมต้อนรับกลุ่มสวยลาดนะจากหัวหินนะฮะเป็นน้องใหม่นะครับที่มาเยือนม้าเหล็กนะครับ
ตาปุ๋ยรอวัน ตาปุ๋ยรอวันรออีกไม่นานจะมีลูกเป็นเจ้านาย
นะครับยินดีต้อนรับนะครับสำหรับพี่ไบเกอร์นะครับกลุ่มไหนครับพี่กลุ่มไหนเอ่ย
มาจากสมุยครับ
สมุยไรเดอร์ป่ะ มารับด้วย
สมุยไรเดอร์
มีเพื่อนโทรมาแล้ว
สมุไอ
สายสมุยไอนะครับแล้วก็เบียร์สมุยไรเดอร์ด้วยนะครับมาด้วยกันนะครับจากนี้มันเกี่ยวว่ากันนะครับยินดีต้อนรับ ที่มาเยือนม้าเหล็กนะครับ